คุณผู้ชมคะเทรนด์ของโลกตอนนี้เลยก็คือเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม การดูแลสุขภาพโดยใช้วิธีทางธรรมชาติ ตอนนี้มีพืชหลายชนิดเลยนะคะที่สามารถใช้สารสำคัญมาสกัดเป็นยา แล้วก็เป็นยาที่ใช้แล้วปลอดภัยด้วยนะคะ วันนี้ย่ายาจะพาไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอใช้เวลาหลายสิบปีในชีวิตนะคะ ในการคิดค้นในการวิจัย และสามารถที่จะก่อตั้งโรงงานที่ผลิตยาจากพืชได้ เราจะพาไปรู้จักเธอกับย่ายากันค่ะ
ก็ในกลุ่มโรงงานเราบริษัทเราเนี่ยเราทำธุรกิจมา
ค่ะ
25 ปีแล้ว
โอ้
แต่ก่อน 25 ปีนี้โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นนักวิจัย เป็นเภสัชกร เป็นนักวิจัย
ค่ะ
เราก็ได้มีการวิจัยเกี่ยวกับพืชธรรมชาติ พืชที่เป็นยาหรือสมุนไพรต่างๆนะโดยที่ทำให้พบว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ค่ะ
มีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเหมือนคำที่ว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะ
ค่ะ
แน่นอนนะสมุนไพรไทยพืชยาไทยก็เต็มไปหมดนะคะ
อืม
พอเราวิจัยสิ่งนี้ธรรมชาติจะเกิดคู่กับคนไทยเรามานะมันเราก็อยากจะเอาพืชที่เป็นยาไทยเอามาใช้ให้มากที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติมาใช้เราก็ต้องช่วยกันรักษา
อืม
นะในแง่ของสิ่งแวดล้อม รักษาในแง่ของขบวนการปลูกให้ดี ไม่ทำให้ก่อมลภาวะ
อืม
ไม่ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาใช้เนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพ
คำว่าพืชที่เป็นยาแต่เห็นละสองคำละพืชกับคำว่ายา นะคะถ้าเกิดว่าความเชื่อของคนที่สืบทอดกันมาเนี่ยหมอยาหรือว่าหมอพื้นบ้านหมอแผนโบราณเขาก็จะจ่ายยาแบบหนึ่งจะจ่ายยาจากพืชแต่พอสมัยนี้มีหมอแผนปัจจุบันมันก็จะมีความรู้สึกว่าพืชที่เป็นยาเนี่ยมันจะได้มาตรฐานเท่ากับพืชที่เป็นสารเคมีจากวิทยาศาสตร์หรือเปล่าคะ
คนไทยประเทศไทย
ค่ะ
เราก็มีเขาเรียกว่าภูมิปัญญาไทย
ค่ะ
ที่เราใช้ต่อเนื่องมาเป็นหลายร้อยปีเป็นพันปีละนะคะว่าเชื่อว่ายาไทยเรานะคะผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและให้มีหมอคิดค้นนะคะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาใช้เนี่ย
อืม ค่ะ
นะคะก็มีการเอาสมุนไพรไทยเอายาไทยมาใช้ต่อเนื่องกันยาวนานถัดจากนั้นต่อมาเนี่ยเราก็มีความเจริญมากขึ้นเรามีเทคโนโลยีเรามีวิทยาศาสตร์เรามีนวัตกรรมมากขึ้นทางบริษัทก็ไปเอาความเชื่อของคนไทยเรายาไทยเราพืชพื้นบ้านต่างๆที่มีการใช้ต่อเนื่องมาหลายร้อยปีเนี่ยเอามาเช็คดูว่า ทำไมพืชเหล่านี้ถึงรักษาได้
อ
เพราะฉะนั้นืเราก็จะต้องหาให้ได้ว่าพืชที่จะใช้ในแง่ของการรักษานั้น
ม ค่ะ
สารสำคัญมันคืออะไร
อา
นะคะและเราก็ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในการที่ดึงเอาเฉพาะสารสำคัญนั้นออกมา
ค่ะ
แล้วก็ควบคุมให้มีปริมาณที่จะเอามาใช้ในการ ที่จะใช้ในการรักษาทุกครั้งเนี่ยในสรรพคุณแล้วก็ในขนาดยาเท่ากันตลอด
อือฮึ
จริงๆเนี่ย พืชธรรมชาติ พืชยาสมุนไพรเนี่ยสารสำคัญก็คือเคมีตัวหนึ่ง แต่ด้วยความที่เคมีตัวเนี้ยมันได้จากพืช
ค่ะ
เราก็เลยเรียกว่าสารสกัดธรรมชาติ ความในแง่ของการที่เราเอามาใช้บางครั้งเราใช้ตามแพทย์ไทยเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับควบคุมประสิทธิภาพได้ยาก
ควบคุมประสิทธิภาพได้ยากควบคุมปริมาณได้ยากเพราะสมัยก่อนแต่เห็นเขาก็อาจจะเอาใบมาเอามาตากแห้งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าปริมาณที่เรากินนั้นสารสกัดหรือสารสำคัญเนี่ยมันเหมาะสมเพียงพอหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อพอนี่โรงงานนี้ดร.ก็เลยเอามาวิจัย
แล้วเราก็มาสกัด พอสกัดนะเราก็ได้สารสำคัญออกมา พืชบางชนิดเราสกัดให้มากกว่าการใช้ปกติ 200 เท่า
อืม
บางชนิด 300 เท่า เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ปริมาณนิดเดียว และเราก็คุมปริมาณสารสำคัญได้ พอคุมปริมาณสารสำคัญได้ ถามว่าถ้าเทียบประสิทธิภาพกับยาปัจจุบันที่เป็นเคมีได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ เพราะ จริงๆ พืชที่ไทยเราก็มีสารเคมีที่เป็นธรรมชาตินะคำว่าสารเคมีเนี่ยกับสารเคมีที่เป็นสังเคราะห์ นะคะอันนี้เราก็เปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าถ้าเราคุมประสิทธิภาพ คุมปริมาณ คุมการใช้ได้ ผลในการรักษา ผลในการใช้ประสิทธิภาพก็น่าจะเทียบเท่ากัน แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีการเอา พืชสมุนไพรไทย พืชยาไทยที่สกัดมาเรียบร้อยแล้ว มีการทำการศึกษาทางคลินิก ก็คือมีการตรวจสอบประสิทธิภาพโดยการใช้อาสาสมัครนะอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ได้เลยว่าสามารถให้ผลในแง่ของการรักษาจริง และนอกเหนือจากที่เราเช็คสารสำคัญที่ออกมีฤทธิ์ในการรักษาแล้วเนี่ยเราต้องเช็คในแง่ของ side effect สารปนเปื้อนนะคะแบคทีเรีย แล้วก็อาจจะเป็นโลหะหนักที่ปนเปื้อนด้วย เพื่อที่จะให้การใช้ พืชธรรมชาติ พืชยาเนี่ยได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่มี ผลข้างเคียง สิ่งเหล่านี้เราทำถ้าเราทำเนี่ยเราทำเป็นสารสกัดที่เป็นมาตรฐานสากล ขณะเดียวกันเราก็จะทดสอบประสิทธิภาพในห้องแลบเทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบันเลย
จากการที่ทำมา 25 ปีนี้นะคะทุกวันนี้เนี่ย จากข้อมูลต่างๆที่ออกมาคนหันมาให้ความสนใจใช้ยาที่ทำจากพืชมากขึ้นกว่าแต่ก่อนข้อมูลนี้จริงไหมคะ
อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นเทรนด์ของโลก แต่ก่อนเราอยู่กับธรรมชาติมา มีการทำยาเคมีขึ้นมาสังเคราะห์ขึ้นมา แต่พอตอนหลังใช้กันยาวนานก็ตระหนักรู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเคมีสังเคราะห์เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด side effect เกิดผลข้างเคียง ตอนนี้เทรนด์โลกจะกลับมาหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติ ว่าถ้าเราผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเอามาใช้และใช้ให้ถูกวิธี มีเทคโนโลยีในการรองรับมีผลวิจัยต่างๆเนี่ยกลับใช้ได้ดี แล้วก็อาการข้างเคียงน้อย
ยาจากพืชหรือผลิตยาจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอันนี้คือสิ่งที่เราเชี่ยวชาญใช่ไหมคะซึ่งเราเห็นอยู่แล้วล่ะว่าประชาชนเนี่ยได้ยาที่มีคุณภาพแล้วก็รักษาโรคได้จริงนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะการใช้พืชมาทำเป็นยาหรือว่าธรรมชาติเอามาทำเป็นยาเนี่ยประชาชนจะได้ผลประโยชน์อะไรนอกเหนือจากการรักษาโรคอะคะ
ค่ะ นะประเทศไทยเราร่ำรวยมาก
ค่ะ
นะทรัพยากรธรรมชาติพืชธรรมชาติเต็มไปหมดเลยนะคะถ้าเราช่วยกันนะคะนำเอาพืชยาเอาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะเอามาใช้เนี่ยสิ่งที่บริษัททำมา 25 ปีแล้วนะก็คือว่าเราจะไปติดต่อกับวิสาหกิจชุมชนแต่ละจังหวัดทุกวันนี้เรามีการติดต่อวิสาหกิจชุมชนมากหลายสิบจังหวัดเลยปีหนึ่งที่เราให้เงินจากการที่เราซื้อสมุนไพรซื้อพืชยามาเนี่ยประมาณมากกว่า100 ล้านบาทต่อปีนะคะอันนี้ถ้าเป็นความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันใช้ช่วยกันผลิตก็มั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยเราจะดีขึ้นเราต้องเชื่อว่าสมุนไพรไทยเราพืชยาเราเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีเราต้องทำให้
ค่ะ ค่ะ
professional คุณหมอคนที่สามารถให้คำแนะนำแล้วก็คนทั่วไปก็จะเชื่อถือเนี่ย มีความเชื่อและใช้ด้วยนะคะอันสิ่งนี้ถ้าเราสร้าง
อืม
demand
อืม
เพราะฉะนั้นผลผลิตต่างๆมันก็จะตามมา
ฟังอย่างนี้แล้วชัดเจนเลยนะคะว่าพืชเนี่ยที่บางทีเราคุ้นเคยเราเห็นอยู่หลังบ้านเราเห็นอยู่ท้ายบ้านไปในป่าเจอเนี่ยมันเอาสามารถที่จะนำสารสำคัญมาสกัดเป็นยาที่มีประโยชน์ได้แล้วมันก็มั่นใจได้ด้วยนะคะว่าเป็นสารธรรมชาติใช่ไหมคะมีประโยชน์ไม่ใช่สารสังเคราะห์ที่อาจจะเกิดผลข้างเคียงที่สำคัญคือสร้างเศรษฐกิจในชุมชนด้วยขอบคุณมากเลยค่ะที่ทำเรื่องดีๆแบบนี้แล้วก็โรงงานที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมใส่ใจธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะแล้วก็อยากจะให้เชิญชวนคุณตะนะคะ
ค่ะ
มาช่วยกันรณรงค์นะคะให้คนที่มารักสมุนไพรไทยมารักพืชธรรมชาติหรือพืชยาของไทยเราแล้วก็ช่วยกันสร้างเหมือนกับเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ